สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมารายงานข่าวเกี่ยวกับราคาพริกนะครับใน ตลาดไทนะครับซึ่งเป็นตลาดกลางนะครับสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่เก้านะครับพฤศจิกายนนะครับพศ นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ผมก็ได้เข้าไปเช็คราคานะครับผมเป็นราคาขายออกณตลาดไทนะครับพริกแดง super hot นะครับวันนี้นะครับ ราคาขายออกอยู่ที่นะครับหกสิบห้าบาทถึงเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนพริกเขียวนะครับ super hot นะครับ ขายออกที่นะครับสี่สิบแปดบาทถึงห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ พริกจินดาแดงนะครับ ราคาขายขายออกอยู่ที่นะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ พริกจินดาเขียวนะครับขายออกที่ สี่สิบถึงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับผม ส่วนพริกกะเหรี่ยงนะครับไม่มีรายงานนะครับใน ตลาดไทนะครับ ผมก็เลยเข้าไปเช็คที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับก็พบว่าพริกกะเหรี่ยงนะครับณวันนี้วันที่แปดนะครับวันที่แปดก็คือเมื่อวานนะครับส่วนราคาวันนี้ไม่มีอัปเดตนะครับ ราคาพริกกะเหรี่ยงนะครับณตลาดสี่มุมเมืองนะครับขายออก ของวันที่แปดนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับ ขายออกที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับผมนะครับ นะครับ ราคาพริกนะครับโดยรวมนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ก็ราคาก็ตกลงมานะครับ จากสัปดาห์ก่อนนะครับที่ราคาพริกแดง super hot ในสัปดาห์ก่อนก็ พุ่งขึ้นไปแตะ ที่ราคา เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็ลดลงมานะครับเหลือ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม นะครับ สาเหตุที่นะครับราคาพริกนะครับตกลงจากเมื่อสัปดาห์ก่อนก็น่าจะ มาจากปัจจัยที่นะครับผลผลิตนะครับ ออกสู่ตลาด จากพริก เขาเรียกว่ารุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าที่ยังหลงหลงเหลือตกค้างอยู่นะครับแล้วก็ผลผลิตจาก การเพาะปลูกนะครับในฤดูกาลใหม่นะครับก็เริ่มที่จะออกสู่ตลาดนะครับ แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ที่ส่งผลให้ราคาพริกนะครับ ตกลงมานะครับผม ก็มีข่าวว่านะครับ มีการนำเข้านะครับมีการนำเข้าพริกนะครับ จากตลาดจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะประเทศพม่านะครับผมนะครับ ซึ่งช่วงไหนที่มี ราคาพริกนะครับพุ่งขึ้นสูงนะครับ ก็จะมีมักจะมีการนำเข้าพริกจาก ต่างประเทศเข้ามานะครับผมก็ทำให้ราคาพริกนะครับก็ ตกลงมานะครับผมแต่ว่าราคานี้นะครับก็ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะครับ ก็ยังเป็นที่พอใจของเกษตรกรอยู่นะครับถือว่าได้ได้ราคาดีอยู่นะครับผมนะครับก็ยัง ทำเงินสามารถทำเงินให้กับเกษตรกรผู้ ปลูกพริกได้ไม่ไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัย ไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมนะครับเอาละครับสุดท้ายนะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ